สิมาสัมผัสเพิ่น
ไปกินก้นหมกหอยว่าหันคนละคม
ก็บ่มีเวียก
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้
ใช้แหละไอ้กิวจะลงเพจมาจะได้ผู้เดียวได้นี่นี่
สิพ้อให้พ้อกับ นางดาหวันจากประเทศลาว คลิปที่สองนะครับ ผมสิถามเพิ่นว่าบ้านอยู่อูนอนหม้องใดแท้ๆบ้านอยู่ไสกันแท้ๆ
เอา นี่เอานี่บ่หรือบ้านเกิด
บ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอน
เอาก็บอกไว้เลยเด้
เอาเริ่มไหมคลิปนี้
บ่
เอาสิฝากฝากคำไปไทบ้านมาจั่งใดเนี่ยฝากฝากหาพ่อหาแม่
อาคารแม่บังพอแหวนเด้อบ้านอาจารย์ก็บอกเลย
ว่าอยู่พี่ก็ว่าไปได้บ่ล่ะ
อ้าว
ฝากไปหาเลาว่าจั่งใด
ก็บอกลูกสาวคนชื่อหวันว่าฉันกินฮอดฝากไปหาแม่เด้อแม่ชื่อวังอ้ายชื่อแหวน เอออยู่นาจานแต่แสงพ้นสว่างเมืองอาจจะฟังท่องแขวงสวรรค์หน้าเกต
ก็บอกเพิ่นติล่ะว่าลูกอยู่พี่สำบายดี บอกบอกเพิ่นเที่ยเพิ่นได้เบิ่ง
เอาลูกอยู่พี่ก็สบายดีอยู่เนาะ
ก็บอกเพิ่นติล่ะว่าบ่ได้บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ ได้เงินได้ทองจั่งสิกลับ
กูเก็บเก็บ
เก็บเงินได้เท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยหาก็เก็บเงินได้ พันหนึ่งอยู่กระเป๋านี่
เอ้า
เก็บอยู่ไสบ้าง
ปกติอยู่บ้านนาจาน บ้านนาจานนี่บ้านเดียวกันกับไอ้หยังน้อ เลาเป็น อั่น YouTube อยู่ฝั่งลาว
หน้าจานหน้าแพกพ้นผางบ้านชาวพัง หน้าจานหน้าอันหน้าจานหน้าแพกพ้นผาง
ว่างหั้นเขาเอาบุญบั้งไฟฮอดแต่แล้วเดะอยู่บ้านนาจาน
พัง พระสิมีจักเถื่อบ้านกูบ่เคยมีมูลพันจักเถื่อ
แม่นบ่
อืม
เอ้า เมียมาพี้จักปีแล้ว
ห่วยมาพี่แต่แต่น้อยจนใช้เงินลาวบ่เป็นเลยสิจักปีแหละ
เบิ่งอยู่ YouTube ของอั่นสาวอันนั้นนะ สาวรัศมีนั่น สาวรัฐนั่น
สาวรัช
ก็สิฮู้บ่
เลาว่า เขาเจ้าว่ากันบ้านนาจานบ้านนาจาน
เออกับบ้านอาจารย์บ้านอาจารย์กับบ้านใหญ่บ่แม่นบ้านกุดจานบ่เนาะบ้านกุดจานน่ะบุญบั้งไฟ มีแต่กุดจานแหล้วบุญบั้งไฟ
อาจสิแม่นก็บ่รู้
เออ บ้านอาจารย์บ้านอันอาจารย์นาแพกบ้านโพนผางนาพังนี่มันสิมีบุญบั้งไฟจักเทื่อหรือเขาจะเฮ็ดแล้วบ่ ก็บ่ฮู้อาจจะบ่เฮ็ดดอก
ฮ้วยเขาก็สิเฮ็ดตั่วมันโดนล่ะ
เจ็ดแปดเก้าปีตั้งแต่ผัวเขาติดคุกมานี่สิบห้าปีมันนั่นเฮ็ดแล้วบ่บ่ได้เฮ็ดนาเขาว่าอาจจะเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ฮ้วย ทางเขาเจริญแล้วเดะเดี๋ยวนี้
เออจากสิบห้าปีมานี่ข้อยทันได้เมือบ้านเข้าใจแล้วบ่
อืม แต่ว่าบ้านบ้านสาวไอ้บ้าน YouTube อั่นบ้านสาวอันนั้น บ้านสาวรัฐยังเป็นทางขี้ไงอยู่
คันทางขี่ไงอยู่กัน ทางเชฟโปนเมืองพินพู้นแหล้วทางบ้านกุดจานคือละว่าพู้นแหละทางเป็นขี้ไงเป็นขี้ดินแดงอยู่
อืม
เออยังไกลความเจริญหลายเติบอยู่ คันว่าจั่งซั้น
บัดนี้คิด คิดอยากกลับบ้านบ่
บ่ มาอยู่ไทยนี่สิกลับเฮ็ดหยัง
มาอยู่ไทยจนลึงแล้วติ
เออ ลืมแล้ว
ตำรวจบ่กล้าจับเลยบ่
เอาสิจับไปเฮ็ดหยัง จับเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดความผิดเนาะ
<laughs> อะละใบล่ะ
ฮะ
ใบยังอยู่บ่
บ่แล้วใบก็บ่ได้ต่อแล้วอยู่แผนที่ประเทศไทยบ่ได้เฮ็ดความผิดต่อเฮ็ดหยังบ่มีเงินมีคำเนาะหาอยากหา
มาอยู่ไทยอยู่กับผัวคนไทยนี่ได้ลูกจักคน
ได้สามผัวสามลูกสาม
ผัวสามลูกสาม ป๊าด
เออ
ผัวคู่ก็ได้แล้วแม่นบ่
เออ ในใจอยากได้สองแต่ในสมองสิเอาเบิดต่อไปนี่
<laughs> นี่ล่ะ
เพลงก็เพลงก็ยังว่ามักเมียเขาอยู่เดะมักผัวเขาอยู่เดะเขาร้องเมื่อคืน
คันอยู่ลาวก็อยาก คนลาวก็อยากมาเมืองไทย ผู้ลางคนมาก็ได้ดีเนาะ
ก็บุญวาสนาเนาะ
คือนางหวันมานี่ก็รู้สึกว่าดีบ่
ดีอยู่บ่ได้เจ็บได้ไข้ย้านแต่ผีเฮ็ดเนาะ
อืม ย้านแต่ผีเฮ็ด เลาก็ว่าเลาดี แต่ว่าเลาบ่รู้ทางเมียบ้านแล้ว <laughs> รู้ทางเมียบ้านบ่
ก็รู้แล้วถามเมือ
คันแม่นกลับเอาเองนี่กลับถูกอยู่บ่
ถูกอยู่แต่ถามเอาเนาะบ้านเกิดค่ะ
มัน บ้านนาจารนี่อยู่ลาวเทิงหรือลาวใต้
ลาวกลาง
ลาวกลาง
เออ เจ้าเว้าส่วยเป็นบ่เว้าผู้ไทยเป็นบ่บ่เป็น
เอ้า
เจ้าเว้าเขมรเจ้าเว้าอั่นส่วยเป็นบ่ซั้นเจ้าคือเว้าไปแต่ไทยน่ะเจ้าก็ลาวคือกันกับข้อยนี่ตั่ว
บ่แหล้ว ก็ลาวคือกันอยู่มันหั้น
นั่นเจ้าลาวมาแต่โคราชพู้นตำรวจบอกข้อยน่ะ
มันหั้นนั่น แบบว่าคันแม่นเมียบ้านนี่สิ
<laughs> แล้วเจ้า
ข้ามไส ข้ามไสสมมุติว่าไป
ความมุกก็ได้
ข้ามมุกก็ได้
ความมุกแล้วมันใกล้
ข้าม โอ้ ข้ามมุกนี่สิอยู่ใกล้
เออ
คันเขมราฐนี่เดะ
มันไกล
มันไกล เพราะว่าตอนเจ้า
ลาวทางพี้มันเป็นลาวอั่นส่วยแล้ว
เจ้ามาอยู่เมืองไทยใหม่ใหม่เจ้ามาอยู่ไส
ข้อยมาทางวัน มาทางวันวานบ้านทูบทางมุกดาหาร
โอ้ มัน
เออ บ้านวานบ้านทูบใหญ่
บ้านนาหว่าน
เออ บ้านนาวานบ้านน้อยนั่น
โอ้
ข้อยความมาทีแรก
หว่านน้อยหว่านใหญ่
เออ บ้านน้อยบ้านใหญ่
คืออยู่ฝั่งไทยแล้ว
บ้านทูบเออ ฝั่งไทยแหล้วเนาะบ้านวานน้อย
เออบ้าน
บ้านวานบ้านทูบ
บ้านหว่านบ้านทูบบ้านหว่านใหญ่
เออ
บ้าน
เออ วานใหญ่นั่นลงไปทางพู้น
โอ
ขึ้นไปทางพู้น้ ข้อยมาทีแรกข้อยมาอยู่อั่นบ้านวานน้อย แล้วก็จั่งได้ไปอยู่บ้านทูบ
บัดนี้
แล้วข้อยก็จั่งมาได้อยู่มุก
อยู่มุกแล้วมาอยู่ไสบัด
บัดนี้ก็เลยมาอยู่เขมราฐ
โอ้ หมู่ชวนมาอยู่พี้
เออ ก็จั่งได้ขึ้นมาอยู่ยโสครั้งแรก
ช่วงพวกไอ้ ไอ้นั่นมาอยู่นำเจ้าอยู่บ่น้อ มาอยู่นำข้อยตอนนั้น พวกไอ้
โอ๊ย เขามานำหลังตัวนั้น ข้อยมาตั้งแต่เงินเหรียญห้าใหญ่พู้น
โอ้บ่ แม่นอยู่ พวก พวก พวกฝั่งลาวนั่นขวมมาอยู่นำข้อย พวกสาวน้ำสาวอิหยังน้อ
โอ๊ย เขามานำหลังนั่น เขามาวาง
เออ
เหรียญห้าน้อยตัวนั้น อันนี้มาแต่เหรียญห้าใหญ่พู้น
อืม
แต่เหรียญบาทใหญ่พู้นเจ้าได้ใช้นำข้อยบ่เหรียญบาทใหญ่
คันแม่น คันแม่นลาวก็รุ่นบุกเบิกแหล้วติมาอยู่พี้เจ้า <laughs>
เออ เออ มาตั้งแต่แปดปีเก้าปีมาเป็นเมนอยู่พี้ยังสิว่ามาถามอยู่
รุ่นบุกเบิกแต่ว่าแย่กว่าหมู่แม่นบ่
เออ แย่กว่าหมู่
<laughs>
<laughs> แย่ญ้อนผัวหมู่อยู่นำ คันผัวอยู่นำก็บ่แย่ดอก
อันนี้แหละมาเสี่ยงดวงปานว่าเนาะ แต่ว่าก็ยังดีนะครับ เว้าภาษากันรู้เรื่องอยู่ บ่ได้ยากเท่าใดเนาะ
เขาเพิ่นว่าแข่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแข่งได้แข่งบุญวาสนานี่แข่งบ่ได้
อืม แข่งได้ อืม
เออข้อยก็สิแข่งคือกันเจ้าเป็นผู้ชายนี่ป๋าพาข้อยขึ้นต้นไม้ข้อยก็สิขึ้น
อืม
แต่ว่าแข่งบุญวาสนาน่ะข้อยแข่งบ่ได้แล้ว
อืม แข่งบ่ได้ แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้
กินบักหอยเบิดบักหลายหน่วย
แต่ว่า
กินโลดปู
สมมุติว่าเก็บเงินช่วงสงกรานต์สิเมียบ้านบ่
เมืออยู่คันเก็บได้
เอ้ยเก็บได้บ่ล่ะติ
อืม
นอนนี่คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่บ่
คิดฮอดอยู่ เพราะแม่น่ะมีอยู่หัวใจกับพ่อก็มีอยู่หัวใจ พี่น้องก็มีอยู่หัวใจหลับตา
อยู่บ้านเฮ็ดนาอยู่บ่
ก็เฮ็ดนาแหละเนาะ
อืม น้องชายจักคน
ขัวตะปูนี่
น้องชายผู้หนึ่งน้องสาวผู้หนึ่ง
ขัวมันตัว
โอ้ เจ้าเป็นลูกกกหมู่
บ่แหละอ้ายผู้หนึ่ง
อ้ายผู้หนึ่ง
บอกมันว่าต้มใส่ปลา
เออแม่ข้อยได้ผัวสองคน
อืม
ได้ข้อยกับอ้ายข้อยผัวแรก
โอ้ จั่งมาได้น้องอีก
เออ จั่งมาได้น้องข้อยผัวที่สอง
นี่แหละ
อืม
อ้ายข้อยผู้แรกก็ชื่อแหวน
อืม
ข้อยผู้ที่สองก็ชื่อหวันน้องสาวก็ชื่อบุญ
ชื่อว่า
น้องชายก็ชื่อบุญทัน น้องสาวหล้าก็บัวผัน
โอ้บุญพัน น้องสาวหล้าชื่อบัวผัน
เออ แหวนหวันบัวผัน
อะเขา เขาเจ้า เขาเจ้ายังอยู่ฝั่งลาวหรือเขาเจ้ามาฝั่งไทยบ่
เขาเจ้าบ่เคยมาจักเทื่อ
อืม
มาตั้งแต่อ้ายข้อยมาตัดหญ้าอยู่ อั่น บ้านไผ่บ้านแพง มาแต่อ้ายข้อยบักแหวน
อืม
มาแล้วก็กลับ
เคยโทรหาเพิ่นบ่
เคยอยู่สิบสองโตนี่เลข เลขมันเสียได้สิบห้าปีแล้วเลขเบอร์โทร
โอ้ เลขเบอร์โทรเสียแล้วสิบห้าปี
ตั้งแต่สิบห้าปีมันเสีย
สิบห้าปีเลข เลขโทรเสีย
เออ
เลขโทรมีสิบสองตัว
สิบสองโต แต่กี้มันโทรเข้า อั่น ต่างจังหวัดเขาใช้สิบสองโต
อืม
ต้องใช้รหัสนำ เข้าใจบ่มันคนละ คนละพื้นที่
อืม คนละพื้นที่
คนละน้ำสองสีแล้วเดะ
โอ้ ช่วงบ้านเจ้ามี มีภูเขาอยู่บ่
มีอยู่แต่ว่ากูบ่เคยเห็นภูเขาจักเทื่ออยู่ลาว
อ้าว บ่แม่น อยู่รอบบ้านนั่นมันบ่แม่นภูเขาแม่นบ่
บ่บ่มี บ่เคยมี
ต้องไปหม้องอื่นจั่งซี้
เออ จั่งไปหม้องอื่นต้องไปเที่ยวไกลไกลจึ่งสิเห็นภูเขา แถวบ้านบ่มี
อืม
บ้านนาแพกนาจานโพนพัง บ้านอันนี้บ่มี
อืม
บ่เคยมี
แต่ว่า
ก็มาทางสิโนทางหนองเห็นพี้เนาะบ้านทางข้อยก็มอมาทางพี้
อืม
ทางบ้านโพนพี้
อะ บ้านโพนแพง
เออ
หรือโพนโพนงาม
บ้านบ้านโพนเออ โพนงามพี้ทางร้องเพลงพี้
โพนงามปากกระดิ่ง
เออเออ มันขึ้นทางพี้พี้ มันขึ้นมาทางพี้คือจั่งมาทางอั่น คือจั่งสิมาทางเซโปน อันมาทางอั่นเวียงจันทน์พี้แหม
โอ
มันแม่นออ้กมาทางพี้ ออกมาทางผู้ไทยพี้ บ้านแต่ข้อย
แต่ว่าไกล ไกลจากมุกดาหารจักหลักบ้านเจ้ากับมุกดาหารนี่
ฮ้วย ส่ำแต่นี้ไปโคราชพู้นแหล้ว
โอ้โฮ ไกลปานนั้นน่ะ
ตั้งแต่ เออ ตั้งแต่เขมราฐฉันไปโคราชพู้นแหล้ว
โอ้ ไกลเติบอยู่ตั่วซั้น
รถห้าต่อเนาะ
ขี่รถหากับเวียงวังเดะอยู่ทางใดที่เขาว่าเวียงวัง
เวียงวังก็อยู่พี้ ใกล้ อั่น สวรรค์พี้ บ่แม่นบ่ใกล้เซโป ใกล้เซโปนเมืองพีนพี้
โอ
มันนั่นเป็น
้
อั่น บ่อนท่องเที่ยวตั่วน่ะ
เออมันเป็นบ่อนท่องเที่ยว
เมืองใหญ่ของประเทศไทยแหละตั่วเมืองหลวงพระบาง
โอ้ แต่ว่ากะ บอกแม่หยังเกาะ
แม่วัง
แม่วัง
เออน้องน้องอ้ายนั่นชื่อแหวน
กับอ้ายแหวน
เออว่าหวันผากเมื่อว่าคิดฮอดแม่อยู่เด้อ
เออวันเพิ่นว่า
มื้อได้รวยพู้นแหละจั่งสิได้กลับบ้านแม่ยังจนอยู่
วันเพิ่นบอกว่าคิดฮอดแม่อยู่เด้อมื้อใดรวยพู้นล่ะเพิ่นว่า
<chuckles>
<laughs>
เออเดี๋ยวนี้ลูกยังจนอยู่
เดี๋ยวนี้ลูกยังจนอยู่อะก็สู้กันไปนะครับ ชีวิต มาจากฝั่งซ้ายฝั่งลาว
เออ
บางคนมาก็ดวงดี ส่ำมาเสี่ยงดวงนั่นล่ะพี่น้อง
ฮะ ลูกชายบ่เพิ่นเห็นแต่อีทิมน้อยเพิ่นก็มาอยู่เดะ
ผู้มานี่ผู้ตั้งใจทำงานก็บ่อึดเงินคือกันเนาะ แต่ว่า
กล้องไปบุญ
คันผู้ตั้งใจเก็บก็
รวย
รวย
เออ
ข้อยเห็นในคลิปหลายอยู่
เออคันผู้ตั้งใจเล่นก็เบิด
เพิ่นเก็บเงินเก็บคำเออถ้าผู้ตั้งใจเล่น
อันนี้มาหาผัวนะคะ
อันนี้เจ้านี่มาหาผัวก็มาเล่นคักๆนี่
แม่นบ้านเกิดข้อยอยู่ไทยอยู่แล้วก็ต้องมาหาผัวอยู่ไทย
บ่ตั้งใจว่าสิกลับบ้านลาวเลย
เออ บ่แล้วข้อยก็สิตายอยู่ไทยพี้เนาะ
อืม
ข้อยบ่ได้เมือตายอยู่ลาวเนาะ
สิตายอยู่ไทยว่าซั่นเลาว่าเลาสิบ่กลับก็สิบ่พาลูกพาหลานไปยาม
เออ คันมีเงินมีคำก็เมือยามอยู่นั่นแหละก็เมือแหล้วเนาะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ ก็พาเขาเก็บเงินได้แหมล่ะมาอยู่
ก็บอกเขาอยู่แล้วว่าเก็บเงินมาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่
อืม นั่นแหล้ว
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาก็เคยมาเนาะ
อืม โอ้เคยมาพี้อยู่
เอาก็เอาเซียนก็ยังไปหยอกแม่ข้อยอยู่นั่นเด้
โอ้
เออ
มาตอนใด
มาแต่อีทิมหัดย่างปีหกเดือนเดี๋ยวละมา
โอ้
อีทิมกำลังเว้าเป็นว่าเงินนั่นหยังก็เอามาหลายๆก็สร้างเงินนั่นไตเบื่อมันว่ามันใช้บ่ได้อีทิมยังว่าอยู่เด้
โอ้
วิเชียรยังไปหยอกอยู่
เงินอันเงินกีบนั่นบ่เอามา
เออเงินกีบเรามา
โอ้ เลารวยติซั้นอยู่พู้นก็เฮ็ดไร่ไถนานี่แหละติ
เออเฮ็ดไร่ไถนาแหล้วเนาะ
อะบัดทีนี้คันมีนาอยู่พู้นคือบ่กลับไปเฮ็ดนา มัน
บ่แล้วอยู่ไทยก็มีนาเฮ็ดคือกันเนาะบ่แม่นบ่มี
คือบ่เฮ็ดซั้น
ก็เฮ็ดอยู่เด้ก็ปีก็ดำนาโลกาอยู่นั่นเด้
โอ้
ข้อยก็อยู่นำผัวข้อยก็ดำนาโลกาอยู่นี่
โอ้ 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 ลืมเนาะ
เออ
เฮ็ดนาโลกะ
ไม้ไผ่ข้อยก็ตัดอยู่เด้จักตอกข้อยก็ตักอยู่นั่นเด้มัดข้อยก็มัดอยู่นั่นเด้ก็ไปเบิ่งแม่พาดข้อยยังเฮ็ดยังบ่จ้างรถอยู่ข้อยยังพาดเอาเองอยู่
อ่ามี มีลูกสาวคนหนึ่งแล้วมาอยู่ไทย
เออลูกชายสอง
ลูกชายสอง
เออ
ใช่ผู้นึงก็เข้ากล้องแล้วแม่
ลูกชายกับอั่น โอ้ กับผัวผู้ที่สองแม่นบ่
เออผัวผู้ที่สองได้อันผัวแรกได้ได้สองผัวผู้ที่สองนั่นได้หนึ่ง
อืม
ผัวผู้ที่สามบ่ได้
โอ้ผัวผู้ที่สามบ่ได้
<laughs> เออแต่ตอนนี้โสดอยู่
บ่ได้ลูก อือ ตอนนี้โสดอะ
กำลังจะหาอยู่นี่
<laughs> อะก็บอกแม่วังเด้อบ่ต้องห่วงลูกสาวอยู่ฝั่งไทย ยังอยู่ดีสำบายอยู่ รวยพู้นล่ะเลาจั่งสิกลับเลาว่า พ่อหยังก่อ
พ่อบ่จักชื่อพ่อ
อ้าว ก็บอก ก็บอกเลาไปติล่ะ ก็บอกแม่เจ้าไปว่า
อ้าวแม่ก็สิรู้จักอยู่ บอกชื่อแล้วว่าบ่มีพ่อ เพราะแม่เคยบอกว่า
อืม
อยู่ท้องแม่แต่หกเดือนพู้น พ่อหนีพ่อถูกจับว่าซั้น
อืม โอ้
แล้วก็หนีไปเลยก็บ่เห็นหน้าพ่อ แต่ในใจก็มีพ่ออยู่แล้ว
อืม
คันบ่มีพ่อคงสิบ่ได้เกิดเนาะ
เอาสิบอกอิหยังพ่อกับแม่อยู่บ้าน บอกอิหยังแหน่
เอ้า ก็บอกว่าคิดฮอดเด้อ บ่ทันได้ บ่ทันได้เป็นหยังดอกแม่
เออ
บ่ทันได้ตายดอก ยังอยู่ แต่ว่า
เออ
หาเก็บเงินอยู่กับบ้านมันมีอยู่มันบ่หลาย
อืม
พอได้อยากได้กินอยู่ น้องทิมก็ส่ำ
บอกน้องสาวแหม
เออ บอกกันว่าน้องทิมก็ยังอยู่หลานเจ้า
เออ เออ
มันใหญ่แล้วได้ลูก ได้เดี๋ยวนี้มันได้ อั่น ลูกแล้วแหละ
อืม
พ่อมันก็ออกมาแล้วแหละว่าซั้น
อืม เอาสั่งไปหาน้องสาวเจ้านี่แหมล่ะ
น้องสาวข้อยบ่ สั่งว่าจั่งใดข้อยบ่จัก
อืม เจ้าสิสั่งว่าจั่งใดเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ก็ว่าไปตั่ว
พอแล้ว โอ๊ย มันก็เป็นลูกสาวหล้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันบ่ต้องยากดอกตั้งแต่ข้อยก็มันก็ตักน้ำสร้างมาให้อาบอยู่อ้ายเมือ
เออ โอ้ <laughs>
<laughs> ตั้งแต่ข้อยก็เอาข้อยบ่กุ้มอยู่ น้องสาวข้อยเขาเอาพ่อเอาแม่กุ้มหมดแล้ว
เออ
เออเขา
มีแต่เจ้านี่แหละที่แย่กว่าห่มู่
แม น มีข้อยแย่กว่าหมู่ ลูกสี่คนข้อยตกอับกว่าหมู่อ้าย
โอ้ย อืม ลูกสี่คน มาอยู่ลาวว่ามัน มาอยู่ไทยว่ามันสิไคกว่าหมู่
<chuckles>
แย่กว่าหมู่พะนะเพิ่นว่า อันก็บ่เป็นหยังชีวิตเรามันต้องดิ้นรนสู้ต่อไปอยู่เมืองไทย อ่ะ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณพี่น้องช่วยติดตามแหน่เด้อ ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้แหน่นะครับ